สวัสดีครับผมอาจารย์อุ๊เปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ซึ่งเป็นดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช 2568 ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้อยากให้ชมจนจบคลิปนะครับเพราะว่าในช่วงท้ายคลิปนั้นผมจะมีการทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนให้โดยจะเริ่มตั้งแต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี 2568 ว่าแต่ละช่วงเดือนนั้นดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาววันเสาร์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่10ดาบไพ่10ดาบนั้นถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ถ้ามีไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบางทีบางท่านนั้นถึงขนาดที่ว่าล้มหมอนนอนเสื่ออาจจะต้องมีการผ่าตัดอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าหากว่าเป็นการผ่าตัดเพื่อความสวยความงามก็จะเข้าเกณฑ์ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความสวยความงามด้วยนะครับบางทีบางท่านนั้นอาจจะไปทำหน้าไปทำตรงนู้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดไปด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ไพ่10ดาบนั้นยังตีความหมายได้ว่าขอให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นระวังจะถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังในลักษณะแบบนี้ดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่2ใบดังต่อไปนี้ครับนี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานี่คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นแข็งพอแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีไพ่เคราะห์แต่ว่าจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองถ้าเพื่อความสบายใจนะครับอยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นได้ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าในช่วงนี้ควรที่จะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็มีการแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราหรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือเมื่อทำบุญใดๆเสร็จแล้วควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดานั่นเองนะครับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ปกปักรักษาคุ้มครองภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรือเมื่อเจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจเขาอาจจะไม่ทำอะไรกับผู้ที่เกิดวันเสาร์เลยก็ได้นั่นเองนะครับ ชาววันเสาร์ครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หลายๆท่านบอกว่าอยากจะรู้ดวงชะตาของท่าน ว่าในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้น จะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าหากอยากจะรู้อยากจะดูดวงส่วนตัว ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปกันบ้าง นี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ไพ่หนึ่งไม้เท้านั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี เป็นไพ่โชคลาภทางการงานนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านั้น ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ บางคนเรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็ก แต่บางคนนั้นอาจจะไม่ได้เรียนดีเรียนเก่งขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาชีพการงานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่หนึ่งไม้เท้านั้นบางคนนี่นะฮะมีพรสวรรค์มีความสามารถพิเศษ ด้านใดด้านหนึ่ง อาจจะได้เอาความสามารถพิเศษตรงนี้แหละไปทำธุรกิจการค้าการขาย ถือว่าดีมากๆเลยนะครับไพ่ใบนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดี ไม่ว่าจะทำงานรับราชการก็โดดเด่น เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปสู่ระดับผู้บริหาร เงินเดือนหลายหมื่นหลายแสน แล้วก็ดวงชะตานี้สามารถที่จะมีธุรกิจกิจการของตัวเองได้ด้วย จริงๆแล้วคนเรานั้นไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะครับ ปกติแล้วมนุษย์เรานี่นะฮะคนที่เป็นลูกน้องลูกจ้างเขานี่จะมีเยอะกว่า แต่ว่าคนที่จะมีโชคมีวาสนาพอที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้นั้น บอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดา แต่ถ้าหากว่าใครดีได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า คือดวงชะตานี้จะสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ มีความเจริญมั่นคงได้นั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้าง ก็คือตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้าก็หมายความว่า บางทีผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้น อาจจะได้ลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเอง บางคนก็บอกว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามาอย่างยาวนาน อยู่ไปก็งั้นๆแหละ ตอนนี้ก็ได้ประสบการณ์มากพอแล้ว อยากจะออกมาทำธุรกิจของตัวเอง จะได้เริ่มต้นจากธุรกิจเล็ก ๆ หรือว่าร้านเล็ก ๆ ก่อนนะครับ ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั่นเอง บางทีบางท่านนั้นอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วแหละ แต่ว่าหาเวลานะครับมาลงทุน เพราะว่าการลงทุนในยุคปัจจุบันนั้นมันลงทุนได้หลายอย่าง บางทีไม่จำเป็นว่าตัวเราเองนั้นจะต้องมีหน้าร้าน จะต้องเช่าพื้นที่ บางคนนั้นก็คือว่าขายของผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลก็ถือว่าเป็นการลงทุน บางคนนั้นก็อาจจะลงทุนตามแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น ซื้อขายทองซื้อขายหุ้นในลักษณะแบบนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนด้วยเช่นกัน ท่านเองนั้นจะได้เริ่มในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้า ถ้าหากว่าตัวท่านเองในช่วงที่ผ่านมานั้น มันรู้สึกว่ามันเหมือนกับหมดไฟ มันล้าๆยังไงบอกไม่ถูกนะครับ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้น ชาววันเสาร์จะมีแรงกระตุ้นด้านใดด้านหนึ่ง ต่อชีวิตจิตใจของท่าน แล้วจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น พร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้ พร้อมที่จะลุกขึ้นมาลุย ส่วนบางท่านถ้าหากว่าได้ไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้า อาจจะได้เดินทางไกล อาจจะมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนนะครับ ห่างไกลจากบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเอง แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่2ดาบ ไพ่2ดาบนั้นก็หมายความว่าตัวท่านเองจะได้ติดต่อสื่อสารกับผู้คนจำนวนมาก หรือว่าคนแดนไกลนะครับ เช่นมีการพูดคุยกันผ่านทางด้านของโทรศัพท์ ผ่านทางด้านของ LINE ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ในลักษณะแบบนี้ คนที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกสื่อออนไลน์โลกโซเชียลจะดีนะครับ คนที่มีไพ่2ดาบนี่นะครับ คนที่ทำมาค้าขายผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียล หรือไม่ก็คือคนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เป็นอินฟลูเอนเซอร์นี่นะครับ ที่จะต้องใช้สื่อโซเชียลหรือว่าการทำคลิปอะไรต่างๆของท่านนั้น ตัวท่านเองจะมีชื่อเสียงบางทีคลิปที่ตัวท่านเองโพสต์ไปไม่นานนะครับ จะมียอดวิวเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน มีคนติดตามเยอะแยะมากมาย ตัวท่านเองนั้นจะมีชื่อเสียงในชั่วข้ามคืนนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่2ดาบ ไพ่ใบนี้มันยังตีความหมายได้ว่าบางทีบางท่านนั้นจะให้เวลากับโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะนะครับ ไปดู YouTube บ้าง ไปดู TikTok บ้าง ไปดู Reel บ้างในลักษณะแบบนี้ ก็ต้องดูเวลาให้ดีด้วยนะครับ ผมจัดสรรเวลาให้ดี ไม่เช่นนั้นจะเสียการเสียงานได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 กันบ้างนี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงผู้ชายก็ตามแต่ บางทีบางท่านนั้นบอกว่าหยุดออกกำลังกายมานานมากๆเลยนะครับจำไม่ได้เลยว่าออกกำลังกายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ จะลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ลุกขึ้นมาควบคุมอาหาร หรือว่าดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น บางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ในการแต่งตัวใหม่อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์จะดีมากๆสำหรับคนที่จะทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิง พวกแฟชั่นการจัดอีเวนต์อะไรประมาณนี้ก็จะดี คนที่มีร้านเสริมสวยมีร้านต่อขนตาร้านทำเล็บ คนที่ขายพวกเครื่องประดับ ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริม ขายกระเป๋ารองเท้าของผู้หญิงนะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงนั้น บอกเลยว่าถ้ามีไพ่ใบนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีไพ่ใบนี้ถ้าเป็นการเรียนการศึกษาของน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็หมายความว่าในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้น ผลการเรียนจะดีขึ้น ความใส่ใจในการเรียนจะดีขึ้น บางคนนั้นอาจจะได้ไปติว ไปเรียนกวดวิชาในลักษณะแบบนี้ จะทำให้ผลการเรียนดีขึ้นมากๆ บางคนที่มีการวางแผนที่จะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เช่นคนที่จบปริญญาตรีแล้ว จะไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอก ถ้ามีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีก็หมายความว่าจะสมหวังสมปรารถนานั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีก็หมายความว่า บางทีผู้ที่เกิดวันเสาร์บางท่านนั้น จะสนใจในด้านของการศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรม บางทีบางท่านอยู่ที่บ้านก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ บางท่านนั้นอาจจะมีการไปเข้าวัดไปปฏิบัติธรรมไปใส่บาตรในลักษณะแบบนี้ ถือว่าเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น เป็นสิ่งที่ดีมากๆ และก็เป็นสิริมงคลกับชีวิตของผู้ที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะครับ ไพ่ใบสำคัญก็คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าถ้าที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นมีเรื่องให้คิดให้เครียด มีเรื่องกลุ้มมากมายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องส่วนตัว เรื่องการเงินก็ตามแต่ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้น ชาววันเสาร์จะสบายใจมากขึ้น จิตใจของท่านก็จะโล่งโปร่งสบายมากขึ้น ก็หมายความว่ามันมีทางออกมีทางแก้ไขหากว่าตัวท่านเองนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงที่ผ่านมา พอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้น อาการต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้น บางทีบางท่านนั้นมีเพื่อนมีคนสนิท แนะนำให้ไปหาหมอ โรคที่เป็นอยู่นี่ต้องไปหาหมอที่นู่นต้องไปหาหมอที่นี่ เขามีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเมื่อเข้ารับการรักษาทานหยุกทานยาแล้ว ร่างกายของท่านนั้นก็จะดีขึ้นอีกไม่นาน ร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิม คนที่ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้น ดวงชะตาของท่านจะมีโชคมีลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงิน มีโชคมีลาภอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้น คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้น จะมีการยกระดับฐานะความเป็นอยู่ให้สูงขึ้น ปัญหาอุปสรรควิบากกรรมทั้งปวงจะหมดสิ้นไป ต่อไปนี้สิ่งดีๆนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน บอกเลยว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้น จะดีกว่าในช่วงของครึ่งปีแรกนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา ดวงชะตานี้จะมีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครอง ยิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองหมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำบุญเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมนี่บอกเลยนะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะเจริญรุ่งเรืองมากๆนั่นเองนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็หมายความว่าคนที่ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้น ดวงชะตานี้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภกับตัวท่าน โชคลาภที่ท่านได้นั้น อาจจะได้มาจากอานิสงส์บุญเก่าที่ท่านนั้นได้สั่งสมมานานนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้บอกเลยว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นไม่ธรรมดาจริงๆครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 กันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่3เหรียญถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเงินเข้าอย่างแน่นอนเงินก้อนนี้ไม่ใช่รายได้ประจำไม่ใช่เงินเดือนนะครับเพราะว่าเงินเดือนนั้นทุกสิ้นเดือนต้องได้รับแต่ว่าเงินก้อนนี้บางเดือนก็ได้บางเดือนก็ไม่ได้ เงินก้อนนี้คือเงินอะไรเช่นคนที่เป็นฝ่ายขายคนที่เป็นเซลล์คนที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเมื่อขายสินค้าได้แล้วตัวท่านเองนั้นย่อมที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นได้รับผลกำไรหรือไม่ก็คือได้รับค่าส่วนต่างค่านายหน้าเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆหรือมีคนให้เงินมาหรือตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้ถ้ามีไพ่3เหรียญคือมีเงินเข้าท่านแน่ผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่6ก็น่าสนใจนี่คือไพ่8เหรียญซึ่งถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่คนที่ได้ไพ่8เหรียญเนี่ยคนทำมาค้าขายคนที่เป็นนักลงทุนจากเมื่อก่อนนี้มันนิ่งเงียบจริงๆเลยนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นตัวท่านเองจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่การลงทุนต่างๆของท่านนั้นจะสร้างผลกำไรดวงการเงินของท่านนั้นจะโป๊ะปังมากๆบอกเลยนะครับว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นโดดเด่นมากๆครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์กันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาถ้าเป็นความรักก็หมายความว่าคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่แต่ความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์บางทีมันก็แปลกนะครับก็คือคบกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเลยไม่สนใจพิธีรีตองใดๆไม่สนใจเกี่ยวกับการแต่งงานนะครับขอให้ได้อยู่ด้วยกันมีความสุขแล้วบางท่านนั้นอาจจะได้เจอคนรักแดนไกลก็คือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเมื่อแต่งงานแล้วก็จะไปสร้างรกรากอยู่ที่ต่างประเทศไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมผู้คนเจริญพัฒนามากกว่าเราในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คนรักคู่รักของท่านนั้น มีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าก็หมายความว่ามาจากแดนไกลอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่เดียวกันไม่ใช่คนในจังหวัดเดียวกันอาจจะเป็นคนละภูมิภาคหรือว่าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้มันมีไพ่2ดาบด้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่5บางทีคนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะติดต่อกันผ่านโลกออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าพูดคุยกันผ่านโทรศัพท์ในลักษณะแบบนี้คืออาจจะพูดคุยกันผ่านสื่อออนไลน์แล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้มาพบกันมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านของความรักไม่ดีคือไพ่ใบนี้ไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งคือไพ่ดวงเมียน้อย คุณผู้ชายที่เกิดวันเสาร์นั้นนะครับตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกมีวาทศิลป์ดี จะมีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่หนักแน่นพอมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วระวังว่าจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้ามีบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้นั่นเองนะครับระวังว่าปัญหามันจะเกิดนะฮะแล้วก็คุณผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ถ้ามีคนมารักมาชอบมาจีบในช่วงนี้คบได้คุยได้นะครับค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะฮะ อย่ารีบร้อนอย่าเพิ่งตัดสินใจให้ดูกันไปก่อนเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะมีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นเขามีครอบครัวแล้วมีลูกเต้าแล้วระวังว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับลืมไพ่ The Hermit ไพ่ฤาษีไปไพ่ใบนี้ถ้าเป็นคนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นคนที่มีอายุมากกว่าอายุอาจจะห่างกัน5ปี7ปี10ปีหรือห่างกันไม่มากแต่ว่าเขามีความคิดความอ่านมีบุคลิกลักษณะเป็นผู้ใหญ่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ท่านใดที่นอกใจ ไปคบกิ๊กไปคบกักระวังไว้ด้วยเพราะว่าไพ่ใบแรกนั้นคือไพ่เคราะห์ก็คือไพ่10ดาบนั่นเองระวังว่าจะเกิดปัญหาในครอบครัวมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่2ดาบอีกความหมายหนึ่งของไพ่2ดาบก็คือทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยปกติก็คือทะเลาะกันอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงของครึ่งปีหลังนั้นจะทะเลาะกันบ่อยมากขึ้นอาจจะด้วยความเห็นต่างความคิดไม่ตรงกันยิ่งถ้าหากว่าไปมีกิ๊กมีกั๊กถูกจับได้เนี่ยแน่นอนนะครับบ้านแตกแน่ๆนะฮะผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับ คราวนี้ที่เราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 โดยจะเริ่มจากเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนั้นแต่ละช่วงเดือนดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 หมายถึงเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมไพ่สี่ไม้เท้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ลงทุนมีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจของตัวเองหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีการขยับขยายธุรกิจส่วนบางท่านที่ไม่เคยลงทุนมาก่อนก็มีโอกาสที่จะลงทุนอาจจะทำกิจการเริ่มจากเล็กๆก่อนในลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีอาชีพเสริมมาลงทุนทำมาค้าขายในช่วงวันหยุดหรือว่าค้าขายผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลในลักษณะแบบนี้จะได้เริ่มในช่วงของเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนั่นเองนะครับเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่3เหรียญเดือนนี้แหละที่บอกว่าจะมีเงินเข้านั่นเองนะครับถ้ามีไพ่3เหรียญอย่างที่ผมพูดไปว่าถ้ามีไพ่ใบนี้จะมีเงินเข้าจะมีรายได้เข้ามารายได้ตรงนี้ไม่ใช่เงินเดือนไม่ใช่รายได้ประจำเป็นรายได้พิเศษคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนก็มีโอกาสที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่างค่านายหน้าหรือจะมีโชคมีลาภจากไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาเทวดาให้โชคจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับหรือไม่ก็คือว่าธุรกิจการค้าการขายของท่านจากไพ่8เหรียญเนี่ยที่ลงทุนเอาไว้จะได้ผลกำไรจะได้เงินก้อนใหญ่จะได้ในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมนั่นเองนะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงของ2เดือนสุดท้ายของปีก็คือเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ดวงการงานของท่านจะโดดเด่นมากๆมีโอกาสที่จะปรับยศปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือบางท่านที่ตกงานว่างงานก็จะได้งานใหม่หรือว่าจะได้เปลี่ยนงานก็คือจะได้เปลี่ยนงานใหม่แต่ว่าดีกว่าเดิมมันจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีก็คือเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมดวงการงานของท่านนั้นจะเจริญรุ่งเรืองผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ